สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆท่าน แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่นัก สะสมเหรียญและชอบชมเหรียญทุกๆท่านนะครับ วันนี้จะนำเหรียญ10 บาท 5 บาท 2 บาทและ 1 บาท นะครับ แต่ ต่างพศนะครับ แต่ต่างพศนะครับ เอามาให้ชมกันนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับรัชกาลที่ 9 นะครับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับเหรียญ5 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ เหรียญ2 บาทรัชกาลที่ 9 และเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 9 เช่นเดียวกันนะครับ แต่ทั้งหมด 4 เหรียญนี้นะครับ 4 เหรียญทั้งหมด1 บาท 2 บาท 5 บาทและ 10 บาทเนี่ย มันมีความสำคัญของแต่ละเหรียญนะครับ สำหรับเหรียญ1 บาทมาชมเหรียญ1 บาทกันก่อนนะครับเหรียญ1 บาทนะครับ นี่คือเหรียญ1 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ ข้างหน้าก็พระรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ส่วนด้านหลังก็ วัดพระแก้วนะครับ วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ แต่พศเป็นพศ 2541 นะครับ ทำไมถึงเอาปีพศ 2541 มา ให้ชมนะครับจะบอกให้ฟังนะครับสำหรับปีพศ 2541 1 บาทนะครับ 1 บาท ปีพศ 2541 เนี่ยอยู่ในอันดับที่ ผลิตน้อยหายากติดอันดับนะครับ ติดอันดับที่ 2 นะครับ ติดอันดับที่ 2 นะครับสำหรับปีพศ 2541 เหรียญ1 บาทนะครับ ติดอันดับที่ 2 ของท็อป 10 นะครับจำนวนผลิตน้อยหายากนะครับ สำหรับปีพศ 2541 ก็อยู่ที่25 ล้านนะครับ25 ล้าน252,000 เหรียญนะครับ25 ล้าน252,000 เหรียญนะครับ อันดับที่ 2 ของการผลิตน้อยหายากนะครับ ด้านนี้นะครับขอบเป็นฟันเฟืองนะครับขอบเป็นฟันเฟืองนะครับ ราคาก็เล่นหากันอยู่ที่ราคาประมาณ 70 บาทต่อ1เหรียญนะครับ70 บาทต่อ1เหรียญนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับรับซื้อเรา 70 บาทนะครับเขาขายเรา 70 บาทนะครับเขารับซื้อก็ไม่ถึงนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับเหรียญผ่านการใช้งานแล้วราคายังไม่สูงนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานแล้วเหรียญอันดับ2เนี่ยไม่ราคาจะไม่สูงนะครับราคาไม่สูงนะครับดังนั้น ต้องใช้เหรียญไม่ผ่านการใช้งานอย่างเดียวถึงจะมีราคานะครับ สำหรับ เหรียญ1 บาทนะครับปี 2541 นะครับ เหรียญอันดับ2นะครับเหรียญอันดับ2นะครับอันนี้มาชมเหรียญ2 บาทกันต่อนะครับ ต่อไปเป็นเหรียญ2 บาทรัชกาลที่ 9 เช่นเดียวกันนะเป็นสีทองนะครับเป็นสีทองนะครับเป็นสีทองนะครับพศก็ด้านดูขอบนะขอบก็เป็นเรียบสลับเฟืองนะครับ ด้านหลังก็เป็น วัดภูเขาทองนะครับวัดภูเขาทองนะครับ วัดสะเกตนะครับวัดสะเกตนะครับ ราคา 2 บาทสีทองนะครับ แต่เป็นปีพศ 2551 นะครับ 2551 นะครับก็เหมือนเดิมนะว่าทำไมเอาปี 2551 มาให้ดู เพราะว่า ปี 2551 ก็อยู่ในอันดับที่ 2 เหมือนกันครับ อันดับที่ 2 ของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับสำหรับปีพศ 2551 นะครับ จำนวนการผลิตเขาอยู่ที่10 ล้านกับ 4,000 เหรียญนะครับ10 ล้านกับ 4,000 เหรียญเองนะครับสำหรับเหรียญทองนะครับเหรียญทองปีพ.ศ. 2551 เหรียญ2 บาทรัชกาลที่ 9 นะครับ เป็นเหรียญที่ติดอันดับที่2นะครับของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับ จำนวนผลิตก็10 ล้านนะครับ10 ล้านกับ 4,000 เหรียญนะครับ10 ล้านกับ 4,000 เหรียญนะครับอันนี้เป็นอันดับ2นะครับเป็นอันดับ2เหมือนกันนะครับเช่นเดียวกับเมื่อกี้นี้เป็นอันดับ2เหมือนกันนะครับ ส่วนมาปีอันดับ2ราคาก็ลืมบอกราคาไปนะราคาเหรียญใหม่ๆก็ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานตอนนี้ราคาตกแล้วครับราคาตกมากก็อยู่ประมาณสัก10 บาทได้นะครับ สำหรับ เขาซื้อเรานะครับเขาซื้อเรานะครับเขาซื้อเราเขาขายเราก็ประมาณสัก50 ถึง 60 บาทครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานแต่เขาซื้อเราประมาณ10 บาทนะครับ ราคาเล่นอยู่ที่ประมาณ10 บาทตีราคาง่ายๆนะครับ10 บาทกลมๆนะครับ เล็กๆกลมๆครับปีพ.ศ. 2551 อันดับ2ของเหรียญ2 บาทสีทองนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญที่3นะครับเหรียญที่3นะครับตอนนี้พอจะรู้นะครับว่าทำไมถึงได้เป็นเหรียญพวกนี้นะครับเพราะอันดับที่2เหมือนกันนะครับเป็นเหรียญ5 บาทนะครับเหรียญ5 บาทที่ด้านหลังเป็นโบสถ์วัดเบญจมบพิตรนะครับ ด้านหลังเป็นโบสถ์วัดเบญจมบพิตรนะครับเหรียญ5 บาทที่ขอบเป็นขอบฟันเฟืองนะครับ เป็นเหรียญไส้2สีนะครับ ปีพศก็คือปีพศ2546นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับปีพศ2546ก็เป็นเหรียญที่จำนวนผลิตน้อยหายากเช่นเดียวกันครับอยู่ที่อันดับที่2นะครับ อยู่ที่อันดับที่2ของจำนวนการผลิตน้อยหายากครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่182,000 เหรียญนะครับ182,000 เหรียญนะครับสำหรับปีพศ2546นะครับ182,000 เหรียญนะครับแต่เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ประมาณพันกว่าบาทนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับอยู่พันกว่าบาทนะครับสำหรับเหรียญปี46นะครับแต่เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็อยู่ที่500-600 บาทอันนี้เหรียญไม่ผ่านการใช้งานที่มีราคาสูงนะครับส่วนเหรียญอื่นๆไม่ผ่านการใช้งานที่ผ่านการใช้งานแล้วราคาจะไม่สูงนะครับอันดับ2สำหรับเหรียญ5 บาทอันดับ2ผ่านการใช้งานราคายังสูงนะครับเป็นหลักร้อยเหมือนกันนะครับประมาณ 400-500 600แล้วแต่สภาพของเหรียญนะครับ สำหรับปีพศ2546นะครับอันดับ2เช่นเดียวกันครับอันดับ2ของเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับ มาดูกัน3เหรียญนะครับ1 บาท2 บาท5 บาทนะครับเป็นเหรียญอันดับที่2เหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นเหรียญที่ มีราคานะครับอย่าลืมนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญสุดท้ายนะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับเหรียญ10 บาทรัชกาลที่9เหรียญหมุนเวียนทั่วไปเหมือนกันนะครับ เช่นเดียวกันครับกรอบหลับ เรียบฟันเฟืองนะครับเป็นไส้2สีนะครับเหรียญใช้หมุนเวียนทั่วไปนะครับแต่อันนี้เป็นปีพศ2541นะครับ41นะครับนะครับ เราก็จะบอกว่าทำไมถึงเป็นปี41ก็คือปี11ก็คือปีที่ผลิตน้อยหายากเช่นเดียวกันครับสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับสำหรับเหรียญ10 บาทนะครับ อันดับหนึ่งก็ไม่ต้องพูดถึงครับอันดับหนึ่งก็ติดดาวอังคารไปนะครับ ปี33นะครับราคาก็เป็นแสนเป็น500,000นะครับสำหรับปี33นะครับ แต่ปี41ครับอันดับที่2นะครับราคาต่างกันมากนะครับราคาต่างกันมากครับ ปี41นะครับปี2541นะครับที่เป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไปทั้งด้านหลังก็เป็น พระปรางวัดอรุณนะครับ ปี41อันดับ2นะครับก็จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ 980,000 เหรียญนะครับ 980,000 เหรียญเองนะครับอันดับที่2นะครับ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็ราคายังเป็นพันอยู่นะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานของปี41นะครับก็เป็นหลักพันนะครับประมาณ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับไม่ผ่านการใช้งานนะครับแต่เหรียญผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณสัก400-500ได้นะครับ400-500ได้นะครับ สำหรับเหรียญผ่านการใช้งานนะครับ เขาซื้อขายกัน ใหม่ๆนะครับ400-500แต่เหรียญที่มีตำหนินะครับอย่างเงี้ยมีตำหนิอย่างเงี้ยครับมีตำหนิอย่างเงี้ยนะครับขอบอย่างเงี้ยก็อยู่ที่100-200นะครับซื้อหาได้นะครับซื้อหาสะสมได้นะครับ อันนี้เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2541นะครับเป็นอันดับ2เช่นเดียวกันครับอันดับ2เช่นเดียวกันนะครับมีราคาทั้งหมดนะครับทุกเหรียญนี่คือเหรียญที่อันดับ2ทั้งนั้นนะครับเหรียญติดอันดับ2ทั้งนั้นแล้วก็มีราคาทุกเหรียญนะครับอันนี้เอามา บอกกันให้ฟังนะครับยังไม่รับซื้อนะครับยังไม่รับซื้อนะครับอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับว่าเหรียญไหนพศไหนอยู่อันดับไหนนะครับแล้วก็จำนวนการผลิตเท่าไหร่แล้วก็ราคาเขาเล่นหากันอยู่เท่าไหร่นะครับ ท่านใดปรึกษาได้นะครับปรึกษาได้นะครับแต่ ถ้ายังขายยังไม่รับซื้อนะครับยังไม่รับซื้อนะครับ ขอบคุณนะครับเอามาแชร์เอามาเล่าสู่กันฟังเอามาศึกษากันนะครับขอบคุณมากๆครับสำหรับเหรียญ ชุดนี้นะครับพบกันใหม่คราวหน้าเหรียญหน้าคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ